ทราบว่าวันนี้บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านลงพื้นที่ นะฮะ นะครับของจังหวัดระยอง แล้วก็ทราบว่าท่านจะกรุณาให้เกียรติเดินทางมาถึง ในช่วงประมาณสัก 15:30 น.ท่านดร.สาธิตปิตุเตชะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นะฮะ สำหรับในพิธีนี้นะครับขออนุญาตได้ทบทวนตั้งแต่ต้นนะครับ นะฮะ ของการประกอบพิธีมา เมื่อวันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2563 นะฮะ ได้มีการประกอบพิธีขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพณศาลาราชอริยคุณาทาน นะเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 นะครับแล้วก็มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรม3 คืนด้วยกัน ส่วนในวันที่ 26 มีนาคมนะฮะเมื่อวานนี้ เวลา 15 นาฬิกาเชิญหีบศพออกตั้งบำเพ็ญกุศล ศาลาการเรียนวัดป่าประดูและทรงพระนาโปรดเกล้า นะฮะโปรดพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมฉัตรเบญจาตั้งประดับ วันเสาร์ที่ 27 มีนาคมนะครับ 14 นาฬิกาเชิญโกศศพแห่เวียนเมรุ และตั้งบนจิตกาธานนะครับที่ผ่านไป แล้วก็ในพิธีเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ พระราชทานผ้าไตร5 ไตรทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลนะฮะและหลังจากนั้นจะเป็นพิธีการในการพระราชทานเพลิงศพดังกล่าวนะฮะซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใน ครอบครัวในตระกูลวิริยพงษ์ ผมขอนำเรียนเพิ่มเติมว่า ในส่วนสำคัญครั้งนี้นั้น เนื่องจากนะครับพระบาทเจ้าอยู่หัวได้ทรงเห็นความสำคัญของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประชาชนก็ตาม ได้สร้างคุณูปการสร้างประโยชน์แก่แผ่นดิน ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม บุคคลนั้นตระกูลนั้นสมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติ ในบั้นปลายชีวิต พระองค์จึงได้มีพระบรมราโชบายในการให้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มพิธีกองพิธีการศพนี้ขึ้นมา โดยกระทรวงวัฒนธรรม และจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ กำกับดูแลโดยวัฒนธรรมจังหวัดเป็นผู้ดูแลกำกับในส่วนนี้ และกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่การดำเนินพิธีแล้ว ก็ผมไปขอมาเข้าสู่พิธีการในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับไปณโอกาสนี้ ขอเชิญครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติพิธี ได้เชิญสิ่งของพระราชทาน อันประกอบด้วย ไตรพระราชทาน5ไตร และกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่ยังบริเวณพิธีแล้ว กระผมใคร่ขอนำเข้าสู่พิธีการในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับไปณโอกาสนี้ลำดับต่อไป จะเป็นการอ่านหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง ผู้รับมอบหมายในการอ่านหมายรับสั่งได้แก่ นางสาวธีราวรรณ วิริยพงษ์ เป็นบุตรคนที่3ของผู้ถึงแก่อนิจกรรมจะเป็นผู้ที่อ่านหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวังดังต่อ
หมายรับสั่งที่ 15652 สำนักพระราชวัง 21 ธันวาคม 2563 นายสุขโข วิริยพงษ์ ปช.ปม. อายุ 86 ปี ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข กราบถวายบังคมลาถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด ณ โรงพยาบาลระยอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 เวลา 6 นาฬิกา วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2563 เวลา 17:30 น.ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ ศาลาราชอริยคุณาทาน วัดป่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานโกศแปดเหลี่ยม ฉัตรเบญจาตั้งประดับ ปี่ กลองชนะ ประโคม เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลากลางคืน กำหนด3 คืน หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายสุขโข วิริยะพงษ์เพื่อทราบ ขอรับกล่องน้ำหลวงราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ 1389 สำนักพระราชวัง 4 กุมภาพันธ์ 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิงศพนายสุขโขวิริยะพงษ์ปช.ปม.ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ณ เมรุวัดป่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกา เชิญหีบศพออกตั้งบำเพ็ญกุศล ณ ศาลาการเปรียญวัดป่าประดู่ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม ฉัตรเบญจาตั้งประดับ วันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา เชิญโกศศพแห่เวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานผ้าไตร 5 ไตร ทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลแล้วพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายสุขโขวิริยะพงษ์เพื่อทราบ ขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนายแพทย์สุขโขวิริยะพงษ์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้ถึงแก่อนิจกรรมและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของนายแพทย์สุขโขวิริยะพงษ์ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นภรรยา บุตร ธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัววิริยะพงษ์